อ่ะ สวัสดีครับอยู่กับchannel วาว่านะครับ ก็ไปซื้อนะครับโทรศัพท์มานะครับ Oppo นะครับ R9s Plus นะครับ ก็หน้าจอ 6 นิ้วนะครับ แรม 6 CPU ไม่รู้หาอะไรเลย <laughs> ใช่เหรอ ก็จริงๆแล้วคือไปเดินตอนแรกจะไปซื้อโทรศัพท์ยี่ห้อนูเบียครับนูเบียก็แรม 6 เหมือนกัน ราคาถูกกว่าประมาณ 3,000 ครับ 3,000 แล้วก็ไม่ได้มีของแถมอะไรเลย แล้วก็ตอนที่ไปซื้อ ไปถามฟิล์มกันรอยก็ไม่มีเคสก็หาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาเป็นโทรศัพท์เพิ่งเปิดตัวใหม่ในไทยใช่ไหม ก็เลยเดินเดินไปเรื่อยครับ ก็เลยไปเตะอยู่ที่ ไปเตะตาอยู่ที่ Oppo ตัวนี้ครับ ซึ่ง Oppo ตัวนี้ก็ราคาตกอยู่ที่ 16,990 นะครับ แต่ว่าไปซื้อในงานเนี่ยไปซื้อพร้อมโปรมือถือของค่าย True นะครับ ก็ได้ลดค่าเครื่อง 5,000 ได้ลดค่ารายเดือน 1,200 แล้วก็ได้โปรเน็ต 599 ลดเหลือ โปรเน็ต 599 มันไม่ได้ลดหรอกครับ คือเขาเก็บล่วงหน้าเราไป 2,000 ก็จะจ่ายเหลือ 399 แล้วเขาก็ลดรายเดือนให้เรา1,200 เนี่ยเดือนละ100 1,200 อีก 12 เดือนใช่ไหมก็เหลือตกแล้วเหลือเดือนละ 299 ซึ่งพี่ใช้เน็ต True 399 อยู่แล้ว เครื่องเก่าที่พี่ใช้เนี่ยเป็น 399 พี่ก็เลยอ่ะไม่เป็นไร ถ้างั้น ก็เอาโปรมาด้วยครับ เสียไปทั้งหมด 14,000 นิดๆนะครับ 14,000 นิดๆ 14,000 นิดๆ ก็ได้อะไรมาบ้างนะครับ ใน 14,000 ก็ได้โทรศัพท์มาเครื่องหนึ่งนะครับอ่ะได้โทรศัพท์มาเครื่องหนึ่ง แล้วก็ได้ลำโพงนะครับ ตัวนี้ครับลำโพง mini speaker นะครับโอ้ยยาวยาวไม่รู้จะยาวไงเลย อ่ะเดี๋ยวแกะลำโพงให้ดูด้วยครับ จึ๊บจึ๊บ นี่ครับลำโพง โอ้ ยาวอยู่ครับลำโพงนี่ครับดู นี่ยังไม่ได้ไอ้นี่เลย แล้วก็เสียงโคตรดังเลยครับ เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ แบตหมด <laughs> แบตหมด เปิดเล่นอยู่ครับ แต่ว่าเปิดบลูทูธมันก็ไม่ค่อย work หรอก ถ้าเกิดเสียบสายอ่ะ เสียงมัน กระหึ่มมากครับ ดังแน่น ๆ เลยครับ อันนี้เป็นบูธของ เดี๋ยวพี่จำชื่อไม่ได้ เป็นบูธของ RTG นะครับ TG Font TG Font TG Phone หรืออะไรทักอย่างนี่แหละ บูธของ TG อ่ะที่เป็นสีส้มๆนะครับ ก็เขาให้เลือกของแถมนั่นแหละ พี่ก็เลยเลือกลำโพงกับตัวนี้มาครับ อีกอันหนึ่งที่พี่ได้มาของแถมจากบูธนี้ก็เป็นตัวนี้ นี่ครับ กล้องนะครับกล้อง sport cam นะครับไม่ถึงกับเป็น GoPro นะ GoPro แม่งแพงครับอันนี้ก็นี่แหละเขาเรียกกล้อง GoPro กันมันเป็นชื่อยี่ห้อใช่ไหม ก็น่าจะได้อยู่นะครับเป็นกล้องกันน้ำครับเป็นกล้องกันน้ำก็ดีเหมือนกันพี่จะได้เผื่อเอาไว้ถ่ายคลิปแบบอื่นบ้างนะครับ ก็ได้นี่มา2อย่างแล้วก็ได้ กระเป๋า ได้กระเป๋าเป็นกระเป๋าเดินทางครับเป็นกระเป๋าเดินทางอันเบิ่มเลยกระเป๋าเดินทางอันเบิ่มเลยครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเป็นกระเป๋าเดินทาง ไม่รู้จะให้พี่เดินทางไปไหนเหมือนกันอยู่แต่บ้านนะครับ แล้วก็เป็นแพ็กเกจของ Oppo นะครับที่ Oppo แจกอยู่แล้วนะครับนี่ครับแพ็กเกจของ Oppo ก็โอ้เต็มจอ นี่ครับเดี๋ยวแกะให้ดูครับแพ็กเกจของ Oppo ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ จึ๊บ ไหนวะ เนี่ยไม่ได้แกะไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยเห็นไหม ซื้อ พลิกด้านก่อนครับ แพ็กเกจของ Oppo นะครับ โอ้ย <laughs> นี่ครับแพ็กเกจของ Oppo นะครับก็จะมีตัวนี้ ไม้เซลฟี่นะครับ แล้วก็นี่ครับลำโพงครับลำโพงเป็นตัวนี้ครับลำโพง เป็นลำโพง USB นะครับ แล้วก็เป็นแก้วน้ำครับแก้วน้ำเขามีแก้วน้ำมาให้ใบหนึ่งครับนี่แก้วน้ำ เป็นอย่างนี้ แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งแค่นี้แหละครับ ของแถมของแพ็กเกจ Oppo นะครับ แล้วก็เป็นกระเป๋าเดินทางมันใบใหญ่อะเดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูแล้วกันนะ อันนี้เอาให้ดูเฉย เดี๋ยว จะมาเล่นให้ดูนะครับว่า มันเล่น Mobile Legends แล้วลื่นหรือเปล่า เพราะว่าพี่ไม่ได้นักเล่นโทรศัพท์นะครับก็เลยยังไม่รู้ว่าจะรีวิวโทรศัพท์ยังไงเดี๋ยวหาข้อมูลก่อนแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันอีกทีแล้วกันนะครับอันเนี้ยจะมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับแต่ว่าอยากให้เห็นว่าได้ของแถมอะไรมาบ้างนะครับได้ของแถมอะไรมาบ้าง เผื่อใครอยากซื้อเผื่อใครอยากตัดสินใจนะครับเพราะว่างาน Mobile Expo เนี่ย ก็ เหลืออีก2วันนะครับวันนี้ วันที่20กับ21นะครับอีก2วันนี่นี่กระเป๋าเป็นอย่างนี้ครับนี่กระเป๋า นี่ครับได้กระเป๋าเดินทางเป็นอย่างนี้มา1ใบครับ นี่ของ Oppo นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็เนี่ยอ่ะพี่มีใบโบชัวมาให้ดูอ่ะนี่ครับราคา 6,990 นะครับ ถ้าเป็นตัว R9s นะครับ ไม่ใช่พัดนะ ก็จะอยู่ที่ 14,990 ลดค่าเครื่อง 5,000 เนี่ยเหลือประมาณ 9,400 เองนะครับ ถ้าเป็นตัวนี้ แต่ตัวนี้จะเป็นแรม 4 นะครับ ตัวนี้จะเป็นแรม 6 นะครับ CPU แรงกว่า แรมเยอะกว่าแค่นั้นเอง ก็เพิ่มอีกประมาณเท่าไหร่ 2,000 2,000 นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ แต่พี่ก็คืออยากได้จอใหญ่แล้วก็แรมเยอะๆ ซึ่งจริงๆแล้วจอใหญ่มันก็กินแรมเพิ่มขึ้นอยู่แล้วใช่ไหม ก็จะได้เป็นกระเป๋าตัวนี้กับแพ็กเกจเมื่อกี้ที่พี่ให้ดูนะครับ แล้วก็มีรุ่นอื่นนะครับ F5S นะครับ นี่ 8,990 แล้วก็ A57 นะครับ นี่ 7,900 นะครับ ก็จะมีเนี่ย เป็น gift set มีของขวัญ มีอะไรพวกนี้เนี่ยครับ มีเขาแถมว่า gift box นะครับ หมอนรองคอ กระเป๋า น้องออฟนะครับ ลิงโฮอะไรสักอย่างไม่รู้ นั่นแหละ ข้างล่างก็เป็นไม้เซลฟี่ มีพวกนี้เหมือนกันครับ เอาจริงเนี่ย เวลาเข้าไปที่งานนะครับ แต่ละบูธเนี่ยก็จะเหมือนกันนั่นแหละ คือถ้าเป็น Oppo เนี่ยที่พี่ไปลองถามดูขึ้นอยู่กับของแถมแล้วแหละ แต่ว่า TG เนี่ยเขาให้ของแถมเยอะไง คือของแถมเขาดูมีมูลค่านะครับ อย่างพี่ไปบูธอื่นเนี่ย บางบูธแถมแค่ power bank นะครับ บางบูธแถมแค่accessory ทั่วไป อย่างเช่นหูฟังลำโพง คือของกระหลงกงอ่ะ <laughs> คือรวมมูลค่าของแล้วไม่กี่บาทอ่ะ อย่างเนี้ย อย่างบูธนี้พี่ได้ลำโพงมา พี่ก็ว่าลำโพงก็น่าจะตัวละพันกว่าบาท กล้องก็ตัวพันกว่าบาท พี่ก็คิดว่าคุ้ม ในความคิดพี่นะ คือซึ่งของราคามันอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ แต่พี่มองแล้วว่าอ่ะ อย่างน้อยก็ดูดีกว่าที่จะเป็น power bank นะครับ คือพี่เองก็เป็นพ่อค้า power bank พี่ดูก็รู้แล้วก็ power bank เป็น power bank เกรดถูกอ่ะ ตัวหนึ่งต้นทุนไม่ถึง100เลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเทียบกับลำโพงอ่ะ พี่ถ้าลำโพงเนี่ยพวกนี้ราคาส่งถ้ารับมาอย่างน้อยก็ต้องมีถึง5 ถึง 700ถึง5 ถึง 700แหละ น่าจะประมาณนี้ ส่วนกล้องก็น่าจะประมาณนี้ครับ ราคาเนี่ย ราคาส่งก็น่าจะหลักร้อยถึงหลักพันได้เหมือนกัน เขาบอกบางที่เขาบอกเกือบ 2,000 พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าก็ยังดูเป็นของที่มีมูลค่าไงครับ ยังดูมีนอกเหนือที่พี่ไปเจอบูธก็ มีหูฟัง บางบูธไม่มีอะไรแถมเลยก็มีบางบูธก็แถมแค่แพ็กเกจ Oppo ก็คือแถมแค่กระเป๋าเดินทางนะครับ กับเซ็ตของ Oppo เท่านั้นไม่มีของแถมเพิ่มเติมก็ต้องไปเดินเดินหาเอาครับ แต่ว่าพี่ไปสะดุดที่ TG เพราะว่าได้ลำโพงกับกล้องก็เลยอ่ะ TG ก็ TG ครับ เดี๋ยวเรามาเล่นเกม Mobile Legends ให้ดูก่อนนะครับ อันเนี้ยโหลดไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่ยังใช้ไม่ค่อยเป็นเลย เพราะว่ามันไม่เหมือนกับ Samsung นะครับ เห็นปะคือปกติอ่ะพี่เล่น Samsung เวลาแบบอย่างเงี้ยโปรแกรมอย่างเงี้ยพี่ก็จะไปอย่างนี้ใช่ปะไปข้างๆแต่ว่า Oppo มันปัดขึ้นบนไง ซึ่งก็ไม่เคยชินเหมือนกัน หรือไอตัวข้างบนเนี่ยที่เป็นแถบๆเนี่ยพี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเข้า Mobile Legends ให้ดูก่อนครับ เดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูว่าลื่นแค่ไหน อันนี้พี่ยังไม่ได้ย้าย ID วาว่ามานะครับ ดูความคมชัดของภาพนะครับ เอามือปิดไม่ดู <laughs> ไม่ดูไม่ดู นี่ เป็นไงครับดูความคง และคงแล้วจะคงแล้ว ความคมชัดของภาพนะครับเดี๋ยวพี่จะเล่นโหมดเอาโหมดที่แบบจบไวๆแล้วกันนะครับเพราะว่าเนี่ยมันก็9นาทีแล้วบ่นมายืดยาวเดี๋ยวจะเบื่อกันเปล่าๆนะครับเดี๋ยวรอไปดูในช่อง วาว่านักรีวิวในตำนานนะครับฝากช่องนั้นไว้ด้วยนะครับส่วนวาว่าวอก็แล้วแต่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วตั้งใจอาจจะทำเป็นเหมือนช่องภาษาอังกฤษอะไรของพี่นั่นแหละ อ้าวเซเบอร์มีแล้วนะครับชิบหายได้ดาบคืนมา 3,200 ไม่เป็นไรครับ เมื่อวานพี่ซื้อเซเบอร์ไป จริงๆ เครื่องเนี้ยก็จะเอามาเล่น Mobile Legends นั่นแหละแต่ว่าพี่ยังไม่ได้ย้าย ID มาครับ อันนี้ก็เป็น ID ใหม่เลยเป็นวาว่านะครับทำเป็นชื่อสีเล่นมั่งเห็นก็ทำชื่อสีกันอยากเล่นมั่งครับก็เลยลองทำ อ่ะ เล่นโหมดนี้แล้วกันจะได้จบไวๆดูความลื่นนะครับดูความลื่นของตัวเกม อันนี้เน็ต200 เมกนะครับแล้วก็โทรศัพท์ Oppo รออีก2คนกดนะครับ อ่ะเรายังไม่ได้กดเลย รออีกคนนึงกดนะครับ จะได้เทสให้ดูว่าเวลาเข้าไปเล่นในเกมมันลื่นแค่ไหนนะครับ เอ๊ะทำไมมันยากเย็นจัง <laughs> ทำไมโหมดนี้มันไม่มีคนเล่นหรือไงวะเนี่ย สงสารกูเถอะ กดแล้วนะครับอันนี้จริงๆถ้าเกิดสีมันไอ้นี่ไปก็ปรับขึ้นอีกหน่อยก็ได้ครับ อ่ะ นี่ครับ เปลี่ยนเป็นนักเวทได้ไหม ไหนลองสลับ จึ๊บจึ๊บ โอ้คุณมีแต้มแรนดอมไม่พอเสีย10เพชรโน่กูไม่มีเพชรจะให้เสีย เอายุนเจ้าก็ได้ครับเพราะว่าไอดีใหม่เขาไม่เป็นไรครับได้เห็นยุนเจ้านี่ครับทรงผมสีผมใหม่นะครับ ทรงผมเดิมสีผมใหม่แล้วก็ชุดเปลี่ยนสีนิดหน่อยครับ เพราะจริงๆเราก็จะให้ดูตัวโทรศัพท์ซะมากกว่านะครับ ดูความชัดนะครับอันนี้พี่ปรับแสงขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่ามันมืดไปเมื่อกี้คือเขาก็ปรับตามหน้าจอเขาแล้วแหละเราก็เลือกปรับได้นะครับว่าเราอยากจะเล่นให้มันสว่างมากน้อยแค่ไหนนะครับ
Welcome to Mobile Legends!
Welcome นี่ครับมาแล้ว นี่ครับดูความลื่นนะครับดูความไหลลื่นจึ๊ดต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 ึ๊ด มัวแต่ดูความไหลลื่นแม่งกูไม่ได้ซื้อของนี่หว่า ไปไม่เป็นไรครับ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
มอสครับนี่ฮึกเหิมห้าวหาญไปก่อนแล้วครับแทงมาครับนี่ครับกดครับ นี่นะ
First blood.
ยุนเจ้าได้ first blood แรกมาครับกระโดดหนีเอาชีวิตรอดก่อน ยังไม่อยากตายครับ
An ally has been slain.
ห้าวหาญแต่ยังไม่อยากตายขอดูดเลเวลก่อนได้ไหมเอามีอามาอย่างนี้โอ้โห
An enemy has been slain.
โดนมีอายิงไปก่อนนะครับเราออกเป็นตัวนี้ก่อนดีกว่า
Our turret is under attack.
ออกเขี้ยวแห่งลาบเลยครับ ยังได้แค่นี้เองอะไปไม่เป็นไรได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ก่อน วิ่งขึ้นไปใหม่ครับชูอาจจะเล่นไม่ถนัดนิดนึงนะเพราะว่า ไม่ถนัดเพราะว่ายังไม่เคยชินกับขนาดหน้าจอครับแล้วก็ อย่างหนึ่ง
You have slain an enemy.
มันบังด้วยมันบังอยู่ด้วย ครับ
Ally has been slain.
ไอที่ตั้งกล้องตัวถ่ายวิดีโอเนี่ยมันบังอยู่ ฆ่ามันสิ
You have been slain.
อ่ะ เราใกล้ได้แล้วนะครับเขี้ยวแห่งลาบนะครับดูฟังเสียงดิ
Triple kill.
เสียงแม่งโคตรดังอ่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่จะลองอัดคลิปจากเครื่องใหม่ให้ดูนะอันนี้เล่นเกมให้ดูก่อน
Our turret has been destroyed.
ป้อมแตกแล้วทีมกูไปไหนหมดเนี่ย
An ally has been slain. You have slain an enemy.
สู้มัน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 
You have been slain.
มา เราได้เขี้ยวแห่งลาบมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะบวกได้แล้ว
An enemy has been slain.
ก็ลื่นนะครับเห็นป่ะไม่มีสะดุดเลย จัดว่าเด็ดอะไรอย่างงี้
Initiate retreat.
นี่เปิดอันติวิ่งขึ้นไปเก่าเลยคือทีมเรา AFK ด้วยครับ อ้าวจะดันไปไหนเราเอ้า
You have slain an enemy.
นี่เนี่ย เก่าว่าเข้ามาเดี๋ยววะมานี่
Kill.
ตีอย่างเดียว
You have been slain.
<laughs> เราสายเกียร์เราหวดอย่างเดียวครับ ออกขี้ก่อนออกขี้ก่อน เราจะบวกอย่างเดียวครับ จะขยับให้มันอยู่ตรงกลางนิดนึงนะ
Has been slain.
เปิดติขึ้นมา อีก
Enemy double kill.
โอ้เสียงดูเสียงครับ
An ally has been slain.
มอสครับไปไหน
Down.
ชัดดาวโอ้สองไม่ไหว ถอยก่อน
Enemy double kill.
double kill อีกแล้ว ไปเดินขโมยเลือดเขาข้างหลังหน้าด้านมาก <laughs> ไป หนีมึงแล้วไปขโมยเขามาแทบไม่ได้อะไรเลย น่าสงสารเขานะ ดูดเลือดก่อน
Enemy killing spree.
อย่าเพิ่งเข้ามาไอยุนกูไม่มีอะไรจะสู้ อ้าวสวยเลยครับสวยเลยครับสวยเลยครับโอ้โหโดนมั่งเหมือน กัน
You have been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain.
ตายอีกแล้วเนี่ย
An ally has been slain.
ก็ฝากติดตามช anel วาว่านักรีวิวในตำนานด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาหารีวิวอะไร อีกนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้รีวิวเลยคือคลิปนี้ก็จะตอนแรกว่าจะทำลงช anel นั้นแหละแต่ว่า
Destroyed.
มันก็ไม่ได้เป็นทางการอะไรขนาดนั้นนะ
Shut down. You have slain an enemy. Killing spree.
เผื่อพี่อยากจะเปลี่ยนแนวบ้างครับนี่ครับกระโดดตามมาเลยครับมอสครับมันเก่าครับ มานี่ไอ้มอสมานี่มานี่ มานี่มานี่โอ้ย
Enemy rampage.
<laughs> ลาโลกเลย อันเนี้ยคือพี่ต้องเขาเรียกอะไรวะพี่ต้องก้มตัวมองใต้โทรศัพท์ที่ถ่ายคลิปอยู่อ่ะมันเลยมองลำบากมันมองเห็นไม่เต็มอ่ะ นั่งคอย่นเป็นเต่าแล้วเนี่ย อีก8วิครับเราใกล้ได้วิญญาณสีโลหิตแล้วนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกอะครับมาทดสอบโทรศัพท์นะครับ ว่ามันลื่นครับ
An ally has been slain.
เห็นปะ ฆ่ามันให้หมดฆ่ามันให้หมดฆ่ามันให้หมดแข็งแข็ง
Enemy double kill.
ทำไมทีมเราอ่อนแออย่างนั้นวะ FK ไป2แล้วเนี่ย
Under you have slain an enemy. You have been slain.
นี่เนี่ย ได้ฆ่ามาอีกครับ จบไปเลยก็ดีครับ <laughs> เพราะว่าดูแล้วก็ดูเด็เห็นป่ะ <laughs> เหมือนเล่นกระบอดอ่ะ
An ally has been slain. Executed.
อ้าวยุนเจ้าแม่งเสือกตายอีกบาร์มอนไปปั่นกันคลิปไว้ดิเอาแตกแล้ว ยังไม่แตกเว้ยบาร์มอนค้ำไว้อยู่ อีก3วิเราจะเกิดนะครับ มากูเกิดแล้วมึง ป้อมกูไม่แตกเป็นเรื่องแน่ ไลลาไปไหน
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
นี่แน่ มา ไอเทมกูมาแล้วมึงมานี่มีอา ulti สิมีอาไม่ ulti ตายนะเว้ย <laughs> เอา rune ก่อนครับ ไหนใครห้าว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 มานี่มานี่มานี่กูโหดแล้ว
Slain an enemy.
ตีเข้าไป ไถป้อมครับ
You destroyed a turret.
มอสครับแม่งปลาเดี๋ยวก่อนมอสครับมึง มานี่มอสครับกูเล่นมึงยังในบ้านอ่ะมา นี่แน่กระโดดออกครับ โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอ้าวสวยดิ งัดงัดงัด
Spree.
เลือดกูเล่า ใครเอาเลือดกูไปหมดนี่ก็ได้วะเติมเลือดก่อนครับเติมเลือดเติมเลือดเติมเลือด
An enemy has been slain.
เติมเติมเติม เติม
Ally has been slain.
มีอีกไหมวะมีตรงไหนกูเติมเลือดอีกมานี่ยุนเจ้า
An enemy has been slain.
อะไรรูบี้กูสู้เลยเว้ยมากูมีเติมกูมากูก็มีเหมือนกันมาดูดเลือดอะมา ตีคีบครับเอาเลือดก่อนเอาเลือดเอาเลือดเอาเลือดอุ้ยป้อมยิงเจ็บว่ะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ ถอยมาเอาเลือดก่อน
An ally has been slain.
ตีเอาเลือดก่อนครับเอาเลือดเอาเลือด โอ้มีบาร์มอนครับ โอ้โหตายเลย เช็ดเดี่ยวเช็ดกระเดี่ยว นี่เลยดีกว่าจัดของหนักไปครับ26 วิเราจะได้เกิดไหมเนี่ย โอ้ยสวยสวยอยู่ ชิบหายแล้วป้อมแตกแล้วครับ <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะครับ ความลื่นของเกมนี่ไม่มีสะดุดนะครับ ถ้าเทียบกับJ7 Prime ที่พี่เอามารีวิวรอบที่แล้วอ่ะเล่นเล่นเดินเดินแล้วมันก็หยุดนะครับ อันนี้ไม่หยุดเลยไม่สะดุดเลย แล้วดูเวลาโหลดตัวละครนะครับดูเห็นปะไวมากครับเพราะแรมมันเยอะครับดูดิ ปกติถ้าเกิดใครเข้าหน้านี้จะรู้ว่าบางทีมันโหลดช้ามากครับนี่ดู กึ้งมาเลยครับ เนี่ยเห็นปะแทบจะไม่ต้องรอเลยนะครับ
Adventure is waiting for us.
ก็โอเคแล้วกันนะครับก็ฝาก channel นักวาว่านักรีวิวในตำนานนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกันนิดนึงครับเดี๋ยวจะได้มีแรงบันดาลใจในการทำคลิปนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะรีวิวคลิปอะไรนะครับเพราะว่าติดMobile Legends อ่ะติดคลิป Mobile Legends เพราะว่าพักหลังเนี่ยก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยได้ลงว่าหนึ่งไม่สบายบ้างอะไรบ้างนะครับอู้บ้างนะครับขี้เกียจบ้างนะครับอ๋อไม่ใช่จริงๆมันก็ทำคลิป Mobile Legends มาเยอะมากแล้วครับมันก็เกิด อ้าว มันไม่ได้เป็นไรนะมันไม่ได้เป็นไรมันพักหน้าจอพี่ตั้งไว้น้อย ก็เลยอาจจะแบบ คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรมั้งครับก็เลยคิดว่าอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆบ้างนะครับจริงๆอย่างน้องๆหลายคนพี่ cast lore อยาก cast อยู่ครับแต่ว่ามันต้องศึกษาข้อมูลซึ่งข้อมูลมันเยอะครับแล้วมันก็จะทับซ้อนกับ Mobile Legends ซึ่งพี่กลัวจำพลาดครับกลัวจำพลาดเนื่องจากมันเยอะครับแต่ละ2เกมอ่ะคิดเอาง่ายๆว่า Mobile Legends ตอนนี้มี36ตัวมี skin เพียบเลยมีชื่อไอเทมอีกเพียบเลยนะครับถ้าพี่ไปจำ lore แล้วจำสับสนกันเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นงานบันเทิงนะครับยุนเจ้าวิ่งไล่แทงแวนเฮลซิงอะไรอย่างเงี้ยหรือพิกซี่กด skill ulti ใส่ไมโนทอร์อะไรอย่างงี้มันงานหยาบนะครับ เดี๋ยวมันจะเละเทะอะไรอย่างงี้พี่ก็ขอเวลานิดนึงครับขอเวลาในการศึกษาข้อมูลแล้วก็จำข้อมูลนิดนึงแล้วกันนะครับก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ